เดิมทีจริงในหมู่บ้านเนี่ยเขาเคยมีการแสดงละครแบบเหมือนละครคนจริงๆเนี่ยละครเวทีเนี่ยนะ ซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดจะให้น้องมาแสดงแบบนั้นมันก็อาจจะไปซ้ำหรือว่าไปทำในสิ่งที่คนอื่นเคยเห็นอยู่แล้วก็เลยเปลี่ยนกระบวนการหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้กับโครงการลูกยางนามาเรื่องหุ่นเงาเนี่ยเอามาสอนน้องๆ
ทำแคนนึ่งแคนแคนมงทำแคนมงเสร็จแล้วก็มาแล้วก็ พวกพี่ๆที่มูลนิธิเขาบอกว่าจะเล่นหุ่นเงาด้วยแล้วพวกเราก็จะมาทำหุ่นเงา มาแล้วก็จะ เอาผสมแคน วาดรูปเสร็จแล้วก็ จะตัดมาแล้วก็จะมาตัดกรอบในแล้วก็จะมาติดกระดาษแก้วติดไม้แล้วก็จะมา ลองเล่นซ้อม
กำลังซ้อมเพราะว่าเย็นนี้เราจะมีการแสดงจริงในหมู่บ้านในชุมชนนะครับก็ตอนนี้กำลังซ้อมเรื่องบทเรื่องการจัดลำดับการหน้าที่ของเด็กแต่ละคนว่าต้องทำอะไรบ้างตอนไหน
ราเชนปิดกับเปิดไฟผมวิจิตรกับกิติพงศ์นี่จะเป็นผู้บรรยาย ผู้เตรียมของไก่ภพ และผู้เชิดมีทวีปมี จิกพันธ์มีกรุดีแล้วก็มีกันดาครับ
พร้อมครับ แต่หลอกไฟนี่ยังไม่พร้อมหลอกไฟขาดครับ สนุกครับ แต่ว่ามันมีเพี้ยนเพี้ยนอยู่ครับ เพี้ยนผู้บรรยายครับ แล้วก็ผู้เล่น จะมีเสียงออกมาแล้วก็จะบรรยายผิด แล้วก็มันค่อยๆเล่นผิดครับ
จัดเตรียมสถานที่ในการแสดงแล้วก็คงจะเริ่มประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเข้ามาร่วมชมการแสดงในคืนนี้ราวๆ 2 ทุ่มครับเราจะเริ่มแสดงเพราะว่าจะมืดพอดีเลย ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับในหมู่บ้าน ไป ไฟสปอตไลท์เรา2ดวงดับไปหมดเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ขาดหมดเลย2ดวง
ในการที่ว่าง้อเกของเตเตี้ยระยอ
เจ้าคือตีเน่งจ้า สวนเดินสวนเดิน เขาใครเล่นน้องเสื้อ เขาใครเล่นน้องเสื้อ บอกให้ทุกคนมาดูพวกผมแสดงเก่ง ขาน ที่หมู่บ้านนี่ครับ ฝนตกครับ เนี่ยปีเจเนี่ยใช่ไหมบอ แก
ภูมิใจมากครับภูมิใจมาก จริงๆแล้วบ้านอื่นเห็นแต่บ้านเรายังไม่เคยเห็นครับ
ว่าให้ พี่น้องมาดูพวกเรา แสดงเงาแล้วก็เต้นแข่งครับ เดี๋ยว
มีครอบครัวหนึ่งอยู่ในป่า ซึ่งพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว มีลูกชาย7 คน แล้วหลังบ้านมีกอไผ่หกลำ สวยงามมากพ่อก็ จนพ่อก็ตายเขาก็จัดงานศพเขาก็ร้องไห้ มีแมลงวันบินมาตอมพ่อ แล้วพี่ชายก็ถามน้องๆว่าเอ๊ะน้องๆ มี ทำยังไงถึงแมลงวันถึงไม่มาตอมพ่อล่ะไม้ไผ่มาเป่าโมโมแมลงวันก็บินไปเดี๋ยว สักพักแมลงวันก็บินมาเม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  น้องชายก็โมโมโม เรื่องเหมือนกันโม ตัวที่สองโม ตัวที่สามโม ตัวที่สี่โม ตัวที่ห้าโมตัวที่หกโม โอ้น้องเล็กเก่งจังเลยเจ้าเรื่องธรรมดาไม่เป็นไรหรอก พี่ชายก็ลองเอาไปประกอบกันแล้ว ก็จะเป่าพี่ชายลองเป่าเล่นเป่าแล้วมันจะเป็นเสียงแคนชาวม้งก็มีแคนมาเป่าเล่นงานศพหรือ งานแต่งงาน
โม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 สำเร็จลูก ชัวชัวแล้วมึงว่าลวนนี่ ร้อนร้อนมินจี ร้อนมินจีเนี่ย
ก็อยู่ว่าจีเนาะ อ๋อ เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นผู้ชมอย่างนี้ตลอดไปนะครับพี่
Sa bỏ tiền bây cho lô bây giờ sai mà cho miền tới cũng chơi hay nghe.
ถึงแม้วันนี้เด็กจะซ้อมมาเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็ แสดงได้ดีมากแล้วคิดว่าถ้าเกิดมีเวลาซ้อมมากกว่านี้เนี่ยการแสดงก็คงจะสมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้นะครับ
เมีย เด็ก มี
อยากจะฝากความรู้ครับ และ ขอให้ทุกคนมาดูที่หมู่บ้าน
วังปีใหม่ม้ง 12 หมู่บ้านครับ
ที่บุกเตครับ
ที่ บุเตย
ขอ
จังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่อำเภอแม่ริม
อำเภอแม่ริม ตำบลโป่งเยง
เมืองโป่งแยง หมู่
ขอทุกคนมาดู ด้วยนะครับ จะมีท่าหลักๆหลายมา เพิ่มอีกหลายท่า ถ้าอยากดูขอให้มาด้วยนะครับ
กรณีของน้องสองคนเลยน้องกายกับน้องเชนเนี่ยเราถือว่าเป็นศิษย์เอกเนาะเพราะเป็นสองคนแรกที่เริ่มมาฝึกสอน ตั้งแต่ การฝึกแคนการฝึกทำแล้วก็จะเป็นสองคนที่คอย เรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่คอยประสานกับคนอื่นๆเพราะว่า มันบางครั้งผมไม่มีเวลาเนี่ยต้องให้น้องสองคนเนี่ยไปวิ่งตามว่าวันนี้เราจะซ้อมนะ วันนี้คนนี้หายไปเป็นอะไรต้องไปดูว่าทำไมเขาไม่มาเงี้ย แล้วช่วงนี้เราจะ สองคนนี้จะเป็นกระบอกเสียงจะเป็นอะไรหลายๆอย่างคอยดูเพราะว่าเขาเหมือนว่าเขามาฝึกก่อนแล้วเขาจะเข้าใจอะไรมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องแคนเนี่ยเขาจะรู้เรื่องท่าทุกอย่าง แล้วก็หลังจากที่ผมสอนให้เขาไปหมดแล้วเนี่ย คนที่มาใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าสองคนนี้สอนแทน ทุกวันนี้ผมแทบจะไม่ได้สอนนอกจากว่ามีท่าใหม่ๆที่จะมาสอนให้นะท่าเก่าๆเนี่ยเขาจะสอนแต่ว่า พอมาถึงในเรื่องของ หุ่นเงาเนี่ย บทบาทหน้าที่มันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็เขาจะยังควบคุมกันไม่ได้เพราะว่าเด็กมันจะอายุไล่เลี่ยกันเนาะจะเท่ากันหมดแล้วทุกคนก็จะไม่ค่อยมีใครฟังใคร นะแต่ว่าโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ย เวลาจะแสดงจริงๆทุกคนก็เหมือนตั้งใจมากๆครับเสียงตอบรับจากที่ผมเข้าไปคุยๆกับเขาเนี่ย เขาบอกว่า ยังไม่เคยเห็นซ้อมเลยนะแต่ว่าอยู่ๆก็มาแสดงได้ขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่าดีมากเก่งมากแล้วเพราะว่าเรื่องทุกคนที่เป็นม้งเนี่ยจะเข้าใจว่าเรื่องแคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสุดๆในชีวิต คนไหนที่เป็นแคนเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนะ ถึงแม้ว่าได้ยิ่งน้องๆเขาเป็นเด็กแล้วก็สามารถไปทำได้ขนาดนี้เนี่ยทุกคนก็ชื่นชมว่านี่แหละคือ เด็กรุ่นใหม่ที่จะมาสานต่อเรื่องวัฒนธรรมม้งได้ถ้าไม่มีกลุ่มเด็กที่คิดแบบนี้เนี่ยวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปเรื่อยๆครับ